ฉากนี้พบกับพระเอกรุ่งศรีทองณท้องพระโรงหลวงแห่งแผ่นดิน เวสารัต
ขอบคุณครับ
ณอาสนะ พระตำหนัก ที่สมด้วยศาสตร์ นี่นา ตีรวมนักสู้ ผู้กล้า ต่างมีวิชาเชิงชั้น คำสั่งของเรา อย่าลืมเสีย การมีเมียไม่ได้ เพราะนี่มันเป็น กฎไว้ ไปด้วยพระไทย มุ่งมั่น ใครทุจริต ผิดเกณฑ์ เราคงต้องเห็น ตีกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ประยงนะครับขอบคุณอาจารย์นวลนะครับแฟนคลับของเอกเทพบัญชานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ คุณพี่เดียวนะแฟนคลับของพี่หนุ่มเทพบัญชานะครับ <coughs> ครับนะ อ่าน้องคุณน้องนวรัตน์ด้วยนะ
ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่มีให้พระเอกรุ่งสีทองนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณ นวรัตน์นะครับ ขอบคุณคุณอภานะครับ แฟนคลับของ
ครับเดี๋ยวพบกับพระเอกหนุ่มเทพบัญชานะครับด้านหน้าเวที
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับของ พี่หนุ่มเทพบัญชาด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ
ข้าพเจ้ากฤษณราช ปกครองเมืองเวสารัตนี้ ห้ามประหารไออีทุกตัว คนใด ห้ามมีเมียซึ่งข้าได้ตั้งกฎเอาไว้ ข้าน่ะคือผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เพราะมีขุนพลคู่ใจ คือศักดา และผาเมือง เป็นคนที่มีฝีมือ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ศักดาผาเมือง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ทุกคนมากันพร้อม ยังจำได้หรือไม่ว่าข้าพเจ้าได้ตั้งกฎอะไรเอาไว้ ละเมิดกฎหรือเปล่า
เออคือข้าหม่อมมิกล้าละเมิดกฎพระองค์หรอกพระเจ้าค่ะ
ส่วนเจ้าละผาเมือง
หม่อมฉันยังยึดยึดหลักเป็นคำตายทหารทุกคน สู้แล้วห้ามแพ้ ส่วนกฎข้อที่สอง ห้ามทุกคนห้ามมีลูกมีเมียพี่ค่ะ
ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่ยืนหยัดและเคารพ ในกฎที่ข้าตั้งไว้
ขอเดชะพี่ข้าองค์กฤษณราชบัดเดี๋ยวนี้ศึกแห่งอโศกราชเข้าเขตแผ่นดินเวสารัฐแล้วพี่ค่ะ
สั่งให้เลื่อนเคลื่อนกองทัพ ฟังกำชับคำกูเหล่าทหาร เตรียมอาวุธ ยุทธการ ไปตานศึก กระบือไก่
ต้องกำนับรับคำละให้นำทัพ
รับเจ้า
ผู้จะให้เราความดังที่หวังมาเด่นมันเพิ่มขึ้น
ทหารทุกคนเตรียมตัว
ตลอดมาเป็นยอดเชนไม่ต้องห่วงจะได้เห็นฝีมือกันทหารดาบแกว่งดาบตัวปั๊บต่างขยับเตรียมขยื่นเหมือนคนขยันทหารออกทหารมาหน้าเต่าทันเป็นศัตรูสู้มันไม่กลัวเพลง ให้เขาลือกันจนทั่ว เมืองจะเห็นความรุ่งเรืองเมืองคนเก่งขยอมเขาเราไม่สู้ดูเซ็งเซ็งให้มันมาเบ่งคิดมาแบ่งแย่งดินแดนเรามีพระองค์ราชาแผ่บารมีไปทั่วราชธานีดูเหนียวแน่นใครบุกรุกเป็นไม่ได้ยอมตายแทนใครไม่สู้กูจะแขนขาตัดตอน
เรื่องเดชด้วยเวทวิธีรบขจรจบพานินดินกระชอนแขกฝรั่งทั้งหลายถวายมอนยังอ่อนน้อมสิโรราบมากราบการยังเหลือแต่แดนดินแผ่นดินนี้มาอวดดื้อถือดีคิดต่อต้านไม่รู้จักกูหรือคือพระการต้องสังหารขาดชีวิตไม่คิดเก
ไปกันเพื่อน จัดสี่เหล่าทัพ
ทหารทุกเหล่าทัพเตรียมตัวออกศึกสงคราม ห้ามใครแพ้เด็ดขาด ไหนอาวุธมึงอยู่ไหน โอ้ยเวน ไป